อ่ะเรากลับมาแบบ Grow a Garden อีกสักรอบในกันวันนี้เพราะว่ามีคอมเมนต์นอกเลยนะเขาบอกว่าไข่ในเวนนี้ฟาร์มยังไงใช่ไหมพี่ลืมสอนวิธีการฟาร์มไปเลยเพราะว่าเออเออพี่ก็ลืมอ่ะเอาเอาเอาตรงๆเลยวิธีการฟาร์มนะก็คือง่ายมากเลยให้น้องนะหาเออผลไม้อะไรก็ได้ ในส่วนของเราพี่แนะนำว่าเป็นพวกเออ tomato แล้วกันนะ ให้เก็บมาจนเอ่อจนกระเป๋าเราเต็มเก็บมาก่อน ถ้าเป็นการฟาร์มในคอมเนี่ยคือจะง่ายขึ้นมานิดนึงถ้าฟาร์มในโทรศัพท์ก็เออก็ง่ายเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับเออตั้ง auto click อะไรประมาณนี้ แต่ว่าในคอมก็จะง่ายขึ้นมานิดหน่อย เอาไปหนึ่งพี่ขออนุญาตเก็บก่อนอ่ะโอเคพอเราเก็บครบแล้วใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนนะโหลดสอง แอล ดี Player มา เพราะว่าถ้าเป็นในคอมนะ แอล ดี Player ก็คือมันจะสามารถ AFK ได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราสามารถตั้งปุ่มแล้วก็เออกดปุ่มอะไรพวกเนี้ยคือเราสามารถบันทึกได้ คือมัน AFK ได้ง่ายมากกว่าทุกคน เดี๋ยวนะ พี่ขอเข้า แอล ดี Player ดู อ่ะ ตัดภาพไปที่ แอล ดี Player ทุกคน ตอนนี้คือพี่เตรียมการพร้อมมาที่เรียบร้อยแล้ว มี Auto Click หนึ่ง แล้วก็ถ้าสมมติเป็นในโทรศัพท์ทุกคนก็คือให้ทุกคนนะเตรียม Auto Click มา แต่ถ้าเป็นในคอมเราไม่ต้องใช้ Auto Click ก็ได้ เราใช้แค่ แอล ดี Player ง่ายๆเลย ให้ทุกคนนะเดินเข้าไปที่นี้ เดินไปเลย นี่ตรงกลางนี้ ถ้าเป็นในคอมนะทุกคนให้ทุกคนนะกดตรงเอ่อรูปไอเหมือนมันเหมือนเป็นนาฬิกากดขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมมันจะมีวิธีการเอ่อ เหมือนเป็นการอัดคลิปหน้าจอในการกดอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นคือพี่กดใช่ไหมอ่ะกดปุ๊บอ่านี่คืออัดคลิปแล้ว ให้เรานะกดไปที่ตรงนี้ แล้วกดนี้ กดปุ๊บ กดออก แล้วก็กด F อ่ะโอเค กดข้างนอกรอบหนึ่งกดทีหนึ่งกดตรงนี้ปุ๊บ กดออก กด F อ่ะแล้วก็ปิดบันทึก ตั้งชื่ออะไรเรียบร้อย เอาเป็นฟีดแล้วกัน อ่ะแค่นี้เลยทุกคน กด run ปุ๊บ มันก็จะกดให้เราแบบอัตโนมัติ เป็นไง วิธีการใช้ในคอมมันง่ายมากทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์นะก็คล้ายๆกันแต่อาจจะต้องแบบตั้งปุ่มเยอะนิดนึง อ่ะในคอมผ่านไป ในสองวิธีการ AFK ในโทรศัพท์นะก็ง่ายมากทุกคน ก็หันหน้าให้มันเป็นเส้นตรงงี้ แล้วก็ซูมออกเป็นอย่างนะ แล้วก็เอา auto click ขึ้นมาครับ เพิ่มมาก่อนหนึ่งปุ่ม กดข้างนอก อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ auto click ที่เราใช้ต้องเป็นอันนี้ทุกคน นี่ไปดึงโหลดก่อน อ่ะ กดเปิดอะไรเรียบร้อย แล้วก็กดใช้งานมา เข้ามาที่เดิม แป๊บหนึ่งนะ ปุ่มใหญ่เกินไปทุกคน พี่ขอเอากลับก่อน ขอปรับให้มันเล็กลงหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ กดใช้งานมา อ่ะ ปุ่มเล็กประมาณนี้ กดข้างนอกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเพิ่มไปหนึ่งปุ่ม แล้วก็กดไปตรงที่ตะกร้ากระเป๋า อ่ะฮะ กดเพิ่มไปหนึ่งปุ่ม กดไปตรงช่องเก็บเออผลไม้ เพิ่มไปหนึ่งปุ่ม แล้วก็ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งปุ่ม กดข้างนอก ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็กดเพิ่มไปหนึ่งปุ่ม เอามาวางไว้ตรงที่ให้อาหารหรือว่าตรงปุ่ม F นี่ประมาณนี้ ตั้งเป็นสักประมาณ แปดร้อย แล้วก็อันนี้ตั้งเป็นสัก สามวิแล้วกัน อ่ะ สามวิ ปุ่มที่สีด้วย ตั้งไว้ สามวิ อ่ะ มีมานี้ แค่นี้ทุกคน วิธีการ AFK ง่ายมาก แล้วก็กด run ไปเลย ฟึบ มันก็จะสลับกันไป บางทีมันก็จะกดเออในส่วนผลไม้ บางทีมันก็ไม่กด อ่ะมีแค่นี้เลย AFK ง่ายมาก ก็ถ้าสมมติเรา AFK ไว้ประมาณ หนึ่ง วันนะ เออครึ่งวันพี่ได้ประมาณร้อยเออร้อยฟองถึง เก้าสิบ ฟอง ถ้า หนึ่ง วันก็อู้สองร้อยฟองนะ ถือว่าเยอะนะทุกคน อ่ะวิธีการ AFK ก็มีประมาณทุกคนสำหรับใครที่มีข้อสงสัยในการ AFK ในครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ทีหลังแล้วกัน งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ